สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เศียรหัวเพิ่นกำลังเริ่มนะครับเนาะ เริ่มใหม่ มื้อนี้ฝนตกครับ ช่างเพิ่นกำลังทำอยู่นะครับเนาะ เริ่มแล้ว ส่วนองค์ฝั่งซ้ายนี่เนาะ เนียนแล้วครับ ตัวซ้ายมือนี่เนียนละ เนียนอย่างดีเลยครับ ส่วนองค์ที่สองก็ยังแต่ส่วนเศียรส่วนหัวเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ ก็เนียนไปบางส่วนนะครับเนาะ ส่วนองค์ปู่เพิ่นก็สวยงามเลยครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆ ครับ เหมือนจะมีฝนครับ มามื้อนี้น่าจะอยู่แต่งอยู่ที่องค์นี้นะครับเนาะ บ่ทันเรียบปานใดองค์นี้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้แอดสิขอน้อยเนาะ ขอฮานอยเนาะ วันจันทร์เนาะ อาจสิมีลาวน้อยเนาะ นี่ครับ มีรอยมีเน่า น้อยๆ ไปไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปไกลๆ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเริ่มแล้วครับ ลงมือแล้ว ส่วนหางบ่ทันเรียบปานใดนะครับเนาะ ช่างมาสี่คนมื้อนี้ครับ โอ้ย จมไหม จุดละแบกน้อยน่ะ น้อยลาวมื้อนี้เด้เนาะ ว่า โอ้ย มันแนวละบัดนี้ เละ เป็นไง โอ้ ลูกปลาพันปลามาแล้วบัดนี้ มื้อนี้สิเอาช่วงนี้แม่นบ่ปะ
ครับ
อ๋อ เอาช่วงนี้
เก็บรายละเอียดช่วงนี้ครับ
ครับ
ช่วงเสียงพิเศษ
นี่นะครับเนาะ มาแล้วเนาะ หนึ่งตัวหนึ่งตัวนะพี่น้องเนาะ มาแล้วหนึ่งตัวเด้อพี่น้องมาลุ้นกันน้อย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 เล่ามันนี่แหละ ไปน้อยไปเล่าถ้าชื่นชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาน่าจะเป็น เลข8ครับ8คักๆเลยครับป่าเนี่ยเอามาลุ้นตัวที่2ที่3นะครับเนาะ มาลุ้นตัวที่2ที่3เนาะ ครับตอนนี้ช่างกำลัง ใส่ฝีมือล้วนๆเลยมือนี่เฮ้ย แน่นอนแน่นอน มือนี้จะเอาข้อเพิ่นให้แล้วแม่นบ่
ครับ
มือนี้ฝนก็สิบ่ตกดอกตี
บาดเจ็บดีมั้ง
ฝนก็สิบ่ตกพอดีแล้วโฮมๆเย็นๆพอดี เขาในเลยช่างตั้ม คนละเปียงเลย คนละข้างไอ้
โอ้แข็งแล้วก็เจ็บไว้บาดที่นี่
ลองเบิ่ง
กระแทกหลัง
เอาคนนะ ลุ่มเลยครับช่วงนี้ ส่งข้อพอดี ส่งข้อไปหาเสียนเพิ่น ตอนนี้ช่างเล็กกำลังขมักเขม้นและช่างต้อมและ ช่าง จ๋องครับ ต้องใส่ถุงมือแล้วเนาะเพราะว่าปูนกัด
โอ้ยปุ่มกัดมือสอดเลย
<laughs> พัดเตอก็เอาไปอยู่แล้วบัดนี้
โอ้อะไรแล้ว
ใส่ถุงมืออย่างดีเลย จะมาลุ้นกันต่อนะครับเพิ่นสร้างไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็เป็นการเก็บเรียบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะทำการติด
โอเค
เก็บองค์พญานาคนะครับ
โอ้ครับผม
หลังจากที่ได้ขึ้นรูป องค์พญานาค ได้เป็นสัดส่วนที่ พอเหมาะแล้ว ก็ทำการ เก็บเรียบ นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหลายมืออยู่ครับเก็บเรียบนะครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะ
ติดเจ็ด
ติดเก็บนะครับ
โอ้ เก็บเรียกว่าหมองไหนรูปหมองไหนบ่ทันได้กลมดี อ๋อ
การเก็บเรียบนี่ก็ต้องใส่ปูนแล้วก็ เป็นไส้ที่ ทำการฮอน
ละเอียด
เป็นไส้ละเอียดนะครับ ผมไม่ได้ ใส่ไส้หยาบนะครับ
ขาดใช่เหรอ
โอ้จุ่มน้ำก่อน <laughs> ขาดไว้เลยติ ว้าย
เบนหลายถุงมือน่ะมองว่า
ถุงมือนี่ใส่เปียงขนาด
หนึ่งคนหนึ่งโหลเนี่ยเป็นอย่างน้อย
ต้องใส่รุ่นหนานะปลาจองเนาะ
ครับ
ใส่รุ่นหนา โอ้สุดอยู่ตัวนี้เนาะ ฝนตกมากก็สุดอยู่จักหน่อยพุ่น ดินยุบตัว นะพี่น้องนะ
หามองมัน
ก็เริ่มเรียบไปเรื่อยๆครับ เริ่มเนียนไปเรื่อยๆแล้วครับเหลือทางหางครับ ทางหางก็ยั่งอยู่ครับ ส่วนสร้างทางหางก็เริ่มเอาเกียงแปะไปเรื่อยๆครับ ส่วนกลางลำตัวมาหาข้อหาเสียนเพิ่น ก็เรียบ เนียนมาแล้วครับเหลือแต่ช่วง ข้อนะครับเหลือแต่ขึ้นเสียน นะครับ แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อ ทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ มาลุ้นกันต่อนะครับเนาะ มาลุ้นกันต่อไป เป้าหมายก็มีอันเดียวกันนะครับเป้าหมายเนาะเข้าใจเนาะครับเนาะ86คนนี่นะ
869อีก
เสียงกบก็ห้องเพราะเสียงกบบัดนี่86 86พี่น้องเอ้ย
โอ้ยผมปิดยังไว้จนไอ้มันติดคลิปอยู่
86เหลืออีกตัวหนึ่ง86 86 86ชอบกระจัดคัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อ การลงทุนก็ธรรมดาครับมีผิดมีพลาดเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขตัวเบอร์ก็มีเขาไม่หลุดพี่น้อง ชอบกระจัดคัดกับพานเท่านั้น ครับ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฟังแต่ว่าเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ มากก็เอาบ่มากก็ผ่านครับ ธรรมดาครับ
แต่ละคนเพิ่นเลือกบ่คือกันเด้ บ่เพิ่นเฮ็ดเลขบ่คือ
สร้างอยู่ทางปุ่นก็เงาอยู่ทางปุ่นแหละครับ อ้าวฝนทางนี้ขาดแล้วตัวนี้ น้ำเสาะดินลง ลำคลอง ครับผมเอาบานนี้ก็ครบ3ตู้แล้วนะครับพี่น้อง866เนาะพี่น้อง866เนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นพี่น้องครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขก็ไม่เขาไม่รู้เป็นธรรมดาครับอย่าว่ากันครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อนี่เด้อ866เนาะหรือว่า668เนาะพี่น้องเนาะ ไปเล่าไปน้อยครับ ชื่นชอบขอบคุณ FC สุภุทุกคนทางไกลทางไกลต่างประเทศในประเทศด้วยทุกท่านทุกคนเด้อทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แอดบ่เว้าหลายอย่างห้างครับเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังมากันใหม่ก้าวคำว่า สวัสดีครับผม